สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้นะครับ เรามาเจอตัวแอร์ไดกิ้นนะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ไม่เย็นนะครับ ตัวนี้ไม่เย็น เดี๋ยวอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราเช็คโค้ด Error Code ที่ตัวรีโมทเลยนะครับ รูปแบบการเช็ค Error Code ครับ กด Off แล้วก็อุณหภูมิขึ้นลง แล้วก็กดพร้อมๆกันนะครับ ให้มันขึ้น เอ ซี นะครับ แล้วก็กดที่แฟนนะครับ ดูตัวโค้ดข้างหน้าครับ
Buzzer ถึงร้องเนี่ย
ให้มันกระพริบนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดอุณหภูมิขึ้นลงนะครับ ถ้าตัวข้างหน้าฟ้อง Error นะครับ มันจะ buzzer ร้องยาวนะครับ เนี่ยกดไปได้เลยนะครับ
ศูนย์
เนี่ยครับ buzzer ร้องยาวที่ศูนย์นะครับ
ปึ๊บ
แล้วเรากดหลักที่สองเลยนะครับกดที่แฟนนะครับ
เป็นกาแฟ
ให้ตัวโค้ดตัวที่สองนะครับกระพริบนะครับ แล้วก็กดปุ่มขึ้นลงเนี่ยครับ ถ้ามันเจออาการ หรือว่าข้อบกพร่องนะครับ มันก็จะ buzzer ร้องยาวนะครับ ที่ตัว cursor ตัวที่สองนะครับ กดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ฟังเสียง buzzer ร้องยาวนะครับ เนี่ยครับร้องยาวที่ศูนย์ศูนย์นะครับ
ปกติ ตอนนี้ก็ต้องไปดูอาการของมันอย่างเดียว
ศูนย์ศูนย์ ถ้าตามโค้ดไดกินนะครับ ศูนย์ศูนย์ ถือว่าปกตินะครับ เครื่องปกตินะครับ คือ
ศูนย์ศูนย์คือปกติ
ตัวเอ็ม ซี ยู ไม่ได้บันทึกข้อผิดพลาดไปเลยนะครับ แต่ตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับมันทำงานประมาณ
เปียกด้วย
ห้า นาที แล้วก็ทำการตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาข้างนอกนะครับ มาวัดไฟเลี้ยงนะครับ เนี่ยครับ ไฟเลี้ยงมาปกตินะครับ สองร้อยยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยววัดสัญญาณพันนะครับ สัญญาณพันครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า สามสิบ นี่นะครับ ถือว่าปกตินะครับ การส่งสัญญาณพัน indoor outdoor ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องเพื่อดูการทำงานของตัวคอมเพรสเซอร์พัดลมตัวข้างนอกนี่แหละครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งบอกว่ามันทำงานได้ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ตัด แล้วก็ทำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดินอีก แล้วก็ตัดเนี่ยครับ นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ พัดลมทำงานนะครับ กินกระแสอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ตามเพจนะครับ ตามเพจกระแสจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ นี่นะครับ ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า นี่นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่ สองจุดสี่ สองจุดห้า นะครับ เนี่ยครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ มันเกิดการตัดนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ตัดการทำงาน แล้วก็พัดลมตัดการทำงานนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ คือ ห้า นาทีแล้วก็ตัด แล้วพักหนึ่งนะครับ ประมาณอีก ห้า นาทีมันก็จะเดินใหม่เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดินอีกรอบแล้วนะครับ กินกระแสที่ สองจุดสี่ พอมันโดดมา สองจุดห้า นะครับ เนี่ยครับพัดลม ทำงานนะครับ สองจุดห้า สองจุดหก นะครับ ดูนะครับว่ามันจะ run ได้ไหมครับ มันจะออกตัวได้เยอะกว่านี้ไหมครับ เพราะว่า inverter นะครับ มันจะ speed ตั้งแต่กินกระแสที่ ประมาณจำนวนที่ออกตัวทีละหน่อยครับ ประมาณ สองจุดห้า สองจุดหก up ไปถึง ห้าจุดแปด ตามเลเวลที่เพจเขาวางไว้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ กระแสมันกินที่ สองจุดห้า นะครับ ไม่สามารถที่จะขับตัวเองได้นะครับ เนี่ยครับ ตัดแล้วนะครับ ตัดการทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดหรือดูนะครับ ถอดหรือดูนะครับ โค้ดตัวนี้นะครับ โค้ดตัวนี้ที่แสดงตัวที่รีโมทนะครับ ศูนย์ศูนย์ คือ เอ็ม ซี ยู ไม่สามารถที่จะเช็คตัวเสียได้นะครับ แต่ที่เราเช็คกระแสนะครับ คือคอมเพรสเซอร์ไม่สามารถที่จะ run ได้ปกตินะครับ ตัดการทำงานที่ สองจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ตัด เนี่ยครับ อาการของตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยทำทำมานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ บอกตัวเสียนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว C นะครับ C สามร้อยนี่นะครับ C สามร้อย ที่มันชอบเสียครับ ค่ามันเสื่อมนะครับ ตัวนี้ชอบค่ามันเสื่อม ผมก็ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะ run ดูพร้อมๆกับ ลูกค้านี่แหละครับ แล้วก็ เอฟ ซี นี่ครับ ถ้าเป็นไดกินรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ ผมก็เปลี่ยนมาหลายตัวนะครับ ก็ผ่านงานได้นะครับ ตัว C เนี่ยมันชอบเสื่อมนะครับ เนี่ยครับทำการเปิดเบรกเกอร์ แล้วก็เปิดแอร์นะครับ run ดูนะครับ ว่าสามารถออกตัวได้ตาม เพจที่เขาวางไว้ไหมครับ คอมเพรสเซอร์ถ้าการ speed ตัวที่สูงสุดจะต้องอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดแปด นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์กำลังจะออกตัวอยู่ที่ สอง นะครับ สอง แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นนะครับว่าสามารถ คอมสามารถออกตัวได้ใน ตามเพจที่ได้ระบุไว้ไหมนะครับ ได้เดินเต็ม speed ของตัวเองหรือเปล่านะครับ จากการที่เราเปลี่ยน C ไปนะครับ ตัวคอนเดนเซอร์นะครับ ตอนนี้สามารถกินได้ที่ สาม แล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์สามารถออกตัวได้ตามที่ตัว ไอ พี เอ็ม สั่งงานนะครับ มันก็จะ speed ตัวเรื่อยๆนะครับ จนถึง ห้าจุดแปด เนี่ยครับ กินกระแสจากเล็กไปน้อยนะครับ จากน้อยไปมากเนี่ยครับ เนี่ยครับ speed ได้แล้วนะครับ สามจุดห้า แล้วนะครับ ลองดูว่าคอมเพรสเซอร์สามารถ speed ตัวเองได้ถึง ห้าจุดแปด หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ปกติคอมเพรสเซอร์นะครับ มันจะออกมันจะทำงานได้ประมาณ ห้า นาทีแล้วก็ตัดนะครับ แต่ช่วงนี้สามารถทำได้เกือบครึ่งชั่วโมงและเกือบ สิบ นาทีแล้วนะครับ เนี่ยครับ run ได้ สี่จุดเก้า แล้วก็ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์กำลัง speed ตัวเองนะครับ เนี่ยครับ ดูเลเวลสูงสุดแล้วครับ maximum มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ช่วงช่วงแรกมันโหลดกระแสได้แค่สองแอมป์มาครับ มันผลักตัวเองไม่ได้ ห้าจุดสี่ maximum มันอยู่ที่ประมาณ
เนี่ยครับห้าจุดห้า นะครับ เอาอย่างนี้นะผมสรุปงานได้เลยนะครับ
มันอยู่ในตัวนู้น maximum
อาการที่คอมเพรสเซอร์นะครับ
น่าจะหกจุดแปดมั้ง
เดิน ห้านาทีแล้วก็ทำการตัดที่ตัวคอมเพรสเซอร์แล้วก็พัดลมนะครับ
maximum คือเต็มที่การ run
กระแสที่เราวัดได้ สองจุดสี่
นั่นแหละห้าจุดหกแล้วตอนเนี้ย
ถึง สองจุดห้า เนี่ยครับ เกิดจากตัว C นะครับ
เนี่ยมัน
ตัว C สามร้อย นะครับ อยู่ในแผงตัวบอร์ดข้างนอกนะครับ inverter นะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ถือว่าผมส่งงานได้นะครับ ตัวที่เสียก็คือตัว C นะครับ ตัวข้างในเย็นปกตินะครับ การทำงานได้ยาวขึ้นแล้วนะครับ ปกติแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ